เนี่ย สมมติว่าอันนี้มีกลวยอยู่ใช่ไหมนี่ อันนี้กลวยใช่ไหมต้องไปแปะก่อนก่อน ปั๊บแล้วก็ แล้วก็
อืม
แล้วก็ ไปแปะตรงนี้แล้วก็หมุนรอบกลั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 บ โอเคจบแล้ว
อืม
รองเท้า เล่นอีกรอบไหม คือนี่เดี๋ยวจะแปะ นี่ละ
อืม
เล่นแบบนี้
คือตอนที่ไปเรียนเป็นแบบนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
เรียนพละเป็นแบบนี้
ใช่แล้วก็ เนี่ยเนี่ย เนี่ยอันนี้เราจะไม่ค่อยเข้าใจ เนี่ยตรงนี้ให้โจทย์ โจทย์คือให้โดน สามครั้งไอ้ห้าครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้า มาถึงกลวยตรงนี้แล้วก็หนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็ หรือว่าจะเป็นแบบนี้หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม แบบนี้แล้วก็
เดี๋ยวไปเรียนซัมเมอร์ก่อนนะคะ
ไปเรียนซัมเมอร์กันนะ